กันชีวิตหลังจากระยะเวลาดังกล่าว ผู้ซื้อสามารถเวนคืนกรมธรรม์ชีวิต และได้รับมูลค่าเวนคืนตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ ข้อที่ 9 เมื่อผู้ซื้อชำระเบี้ยประกันภัยให้ชำระเบี้ยเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยเท่านั้น และต้องได้รับเอกสารการรับประกันจากธนาคารพร้อมกับเป็นหลักฐานนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องการข้อติดต่อหรือข้อเรียกร้องผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ขายนะคะ ข้อ 11 นะคะเมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้ว ผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามที่เสนอขายหรือไม่หากไม่เป็นไปตามที่เสนอขาย สามารถยกเลิกได้ในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 12 นะคะ ผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายและไม่อาจไปใช้ข้อแนะนำข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือผู้บริโภคนะคะ ของคุณวรศรีประจุมนะคะ มีบัญชีออฟรีของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเช็คข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ ของคุณวรศิริประจุมใช้เบอร์โทร 0824965286 ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ59หมู่4ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่ TB สาขา5แยกอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เบอร์โทรที่ทำงาน 053784782 นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเงินเดือน 50,000 อยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
โอเคเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะ ได้ค่ะ ของคุณวรศิริประจุมสนใจเป็นประกันสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ประกันสุขภาพเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้ Product Catalog นะคะ ในการแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ของเรานะคะ ของเราจะมีถ้าเป็นประกันสุขภาพตอนนี้หนูขอแนะนำจะมีสองตัวนะคะ จะเป็น TTB เหมาจบจบ BDMS นะคะ แล้วก็เหมาจบจบอัลตร้าแคร์นะคะสำหรับเหมาจบจบ BDMS นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรักษาพยาบาลโรงพยาบาลของเครือข่าย BDMS นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเหมาจ่ายตามจริงครอบคลุมทุกการเจ็บป่วยนะคะ รักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกแบบเหมาๆนะคะ เจอจ่ายจบเมื่อตรวจพบมะเร็งนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ วางแผนการค่าใช้จ่ายแบบที่คุณต้องการได้ แต่ว่าโรงพยาบาลจะเป็นของเครือข่าย BDMS นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น TTB เหมาเหมาอัลตร้าแคร์นะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาจ่ายค่ารักษาตามจริงนะคะ ในราคาสบายกระเป๋านั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มวงเงินความคุ้มครองเป็น 2 เท่านะคะ เมื่อตรวจพบ 7 โรคร้ายแรงนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่เคลมรับส่วนลดเบี้ยคืนอีก 10% ค่ะ
ค่ะ
ของคุณวรศรีจะสนใจเป็นตัวแบบไหนดีคะ
อืมพี่คิดว่าน่าจะเป็นTTB เหมาเหมาอัลต้าแคร์ดีกว่าค่ะ
เหมาเหมาตะแคร์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวขอใช้ fun fact sheet นะคะ วางบนแฟ้มฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ คุณวรศรีสามารถดูตามได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ TTB เหมาเหมาอัลตร้าแคร์นะคะคุ้มครองสุขภาพของคุณแบบเหมาจ่ายและเมื่อต้องต่อสู้กับ 7 โรคร้ายนะคะ ได้รับคืนคุ้มครองเป็น 2 เท่าเมื่อสุขภาพดีไม่มีเคลมนะคะ 2 ปีต่อเนื่องจะรับส่วนลดเบี้ย